สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมวันนี้
เต็มเลย เครื่องเก่าพังเดี๋ยวใช้เครื่องเก่ากดให้
เรามีมุมใหม่ ที่กินข้าวใหม่อีกแล้ว
เมื่อคืนข่อยหัวจน
และพี่คนนี้ค่ะ
เยียวแตก
เออ เรานี้
งูอยู่ข้างหลังค่ะเอ้างูอย่างค่ะ
ย้ายมุมตลอดมุมกินข้าวเราเนี่ย ย้ายตลอด
เราคนหลายมุม
วันนี้เรามีนี่เลยปิ้งหมู
คนอะไรนอนก็ยังสวยนะคะขอบคุณค่ะ ฮะ โอ้ยเขามีมุมนั่งหย่อนขาด้วยนะ
แมนถ้าน้ำตกแบบไหลมาเนี่ยโอ้สุดยอดเลยพี่
เนาะฟินเลยอ่ะ สุดยอดเลยค่ะท่าเนี้ย
น้ำตกได้แต่คนอย่าตกนะ
หนูนี่แหละคือว่า
แต่วิวตรงนี้สุดยอดเลยค่ะเนี่ย
ไอ้ให้อยู่เอาทานเดี๋ยวมันนี่ไอ้
สุดยอด
ทานมันน้อยบ้าง เออ
มีอะไรกินวันนี้นะคะเนี่ยค่ะวันนี้เบียร์ทำ
มุม
สบายนะเนี่ย
ก็มีแจว
เช็คโจโมจิให้แห้ง
เจียวแห้ง
แล้วก็เขียง
มากค่ะดูทุกวันโทรศัพท์ก็ไม่แตะมาเป็นเดือนนะคะคุณเพื่อนทิพย์บอกนะคะ
แล้วก็นี่ อันนี้นอนรอกินเลย
ใครไม่อาบน้ำยกมือขึ้น
เบียร์ พี่นัท
บอค่อยอาบแล้วเนี่ยเห็นบอ
ยัง
ใครไม่อาบน้ำขอเสียงหน่อย ว้ายผม ยังวะ
พี่นัทถามเขาไงเขาก็เลยบีบแต่
ใครทักทายพี่นัทเนี่ยทักทายกันจัง
เขาทักทายพี่นัท พี่นัทถามว่าใครไม่อาบน้ำเขาก็เลยบีบแต่บอก
ดิแกบอกว่าล่ะ
แมน
บ่เกี่ยวกับค่อยเด้อค่อยอยู่ข้างในบ้านเด้อ
เขาก็เลย
สวัสดีค่ะ
ทักทายนะคะ
ไอ้เขาทานอย่างไรบ้างครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยอุดรเด้อมีแต่ของแซ่บ โลโก้ ก็โอเค
ไอ้เขาทานอีกแล้วครับ
เด้อจ้าสวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะของ ตัดบอเพลงของเพลงแต่ ได้แล้วนะคะ
อ่อนไหม
ใครจะกินยา
อืม
กินยา
บ่ มันสูงหรอมัน เรื่อยๆเนาะ
เป็นระวัง
นะมุมใหม่ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นนอกบ้านนะครับ เพราะว่า จะเอาของเข้าไปในบ้านนะครับเลยเอามาไว้ข้างนอกก่อน
ถ้ามันถูกหนูให้เอาสองไม้
ปิ้ง มุมใหม่แต่ว่ามันมืดแล้วปกติเห็นภูเขานะครับผมเห็นภูเขาข้างนอกนะครับ
ไม่มียุง
ไม่มียุงพี่
เพราะพี่เพชรจุดยากันยุง
เดี๋ยวเอาลองใหญ่ลงไหมอ่ะ ขึ้นเนี่ยห่อนขึ้นเนี่ยห่อน
ก็เจ้าบ่เอาพัดลมใหญ่ขึ้นมาให้ยัง
ได้ไปจับพัดลมหน่อยลงไปลมหน่อยตัวนี้ไหมเข้าไปในเต็นท์ดีกว่า มันก็พอได้นะ
เลยอ่ะ
หอมเมื่อย
หอม หอมหอม สุดยอด
แต่ไฟเขาอ่อนนิดนึง
เดี๋ยว พา FC มาดูค่ะ
เราจะย่างแบบเบาๆนะเอ๊ะย่างแบบเบาๆ
เราจะย่างค่อยๆย่างนะคะเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป สุดยอด ว้าว
เปิดแฟลชนำ
นี่เป็น
มีกระดูกหมู ในเป็นสันคออะไรไม่คิดว่าทาเป็นหมูเนื้อนะครับ อร่อยแน่นอน ได้มาสมุนไพร มันจะหอมๆยั่วๆ เรามี
หนูนาเคยมาที่ประเทศนอร์เวย์
กับข้าว กับข้าวเฮาก็เหลือเด้อเตี๋ยวนั่นนะ
บอก
ผัดฉ่าเฮานะเอามาก็ได้
ยังไม่อุ่นบ่
บ่ว่าอุ่นก็ได้ เสียดายไหมจะมากินเบิดอยู่นี่
ไปตรง
กินตรงไหนอะ
นี่มุมน่ะเขาแนมน่ะ
กินตรงนั้นนะ
สิหั่นกินอะไร นี่บรรยากาศเย็นๆนะครับทุกคน นี่
ย่างอะไรกันคะครูติ๋ว ย่างหมูค่ะทุกคน หอมมากเลยนะคะ สวัสดีคุณ สวัสดีคุณมาด้วยนะคะ สวัสดีคุณจันทร์
เดี๋ยวแบกกับข้าวไป
วันนี้อีกล้องเต็มดวง
บ่อ้าย
พู้นน่ะ พี่เบียร์
อีเกิ้งเต็มดวงเลย
ข้างหลังห้องน้ำน่ะ
โอ้
พู้นน่ะ
สิฮอดลอยกระทงเลยอ้าย เราออกพรรษาเด้ ก็เลยแบบอันนั้น
1 พฤศจิกายน เปิดเทอม คงได้ดูแค่เย็นๆ พี่นิสามาค่ะ พี่นิสามาทานข้าวด้วยกัน
สวัสดีพี่นิสานะครับ
สวัสดีค่ะ ป้าโตนะคะ คุณสิริวัลสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
มีอุ่น
ทำร้ายจิตใจเราขนาดนี้น้ำลายไหลอะค่ะ
อุ่นให้ลูกบ่
กินอีกแล้วนะคะ อ้วนนะคะ หน้าบ้านทางเข้าน่าจะมีไฟ
สวัสดีทุกคนนะคะ พี่นกกลับตั้งแต่บ่ายๆนะคะ ยังไม่เสร็จ
เอาส้มตำไหม ส้มตำ ส้มตำที่เหลือตอนเที่ยงนั่นแหละ
เฮ้ย อร่อยเด้อ ยังอร่อยอยู่เด้
มา เพื่อนั่น เอา
ต้องทิ้งเด้อ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โห วันนี้ของกินเยอะเลย น่าอร่อยมากค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้เราทำเมนู
ส้มตำถาดมาแล้วจ้า
สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
น่าสงสารมันเนาะเบียร์เนาะ
สงสารเลยพี่ ดูลูกเบียร์นะ มันกำลังน่ารักเด้
มันออกไปถนนทำไมอ่ะ
มันออกไปขี้ไปเยี่ยวมันนะพี่ แต่บ้านเบียร์มันติดถนนใหญ่อะนะ มันก็ต้องทำใจ กะว่าจะพาไปอยู่ทุ่งนา แต่มันก็ไปก่อนไหม ไม่ทัน ไม่ทัน
น้องเบียร์หมักนะคะ หมักใส่สมุนไพรนะคะ มากดไลค์ให้แล้ว ไทยอุดรเด้อ สวัสดีค่ะ เป็นตาแซ่บ แซ่บอยู่ค่ะ มา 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 บ่ทันได้ซิมค่ะ แต่เชื่อว่าแซ่บนะคะ น้องเบียร์หมักเก่ง สวัสดีค่ะ เป็นตาแซ่บนะคะ หมดโควิดผมจะไปตั้งแคมป์ที่หนูนาสัก 2 อาทิตย์ได้ไหม FC หาดใหญ่ติดตามทุกวัน มันไม่มีห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีห้องน้ำค่ะ
อ๋อ ที่พี่หนูนาเหรอ
ใช่ มันไม่มีห้องน้ำ ไม่มีอะไรเลย กลัวว่าจะลำบาก ไฟก็ไม่มีนะคะ อิจฉาจังเลย น่ากินจังค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ ติดไฟตรงทางเข้าจะดูดีมากเลยนะคะ ซี่โครงหมูฮาร์ดร็อก ใช่ค่ะ หอมทะลุจอเลยค่ะนะคะ ได้
เอาเอาเอา
ยังกินลูทินแซดอยู่ไหม ลูทินแซดเหรอคะ
ปกติผักก็แบบยอมๆอยู่นะคือแบบมันก็
แล้วรอ
ลูทินแซดไม่ได้ทานนะคะคุณ
สอง
เป็นไงพี่ ดูดุกดิกป่ะ
ค่ะ บอก
ครอบครัวหันษาน่ารักทุกท่าน
ดูอย่างอื่นแล้ว
อืม
คุณพัชรินคุณสอนศักดิ์สวัสดีค่ะวันนี้มีนมเหรอว่า
พัชชาเรายังรอดไหมล่ะเนี่ยเออเออเออ
คอมเมนต์น่ารัก
อยากกันยุง
ได้
เดี๋ยวยุงกัดเอาขึ้น
เป็น
พริกกระแดงใช่ค่ะ
ค่ะนะคะคุณนิสามาค่ะตั้งแคมป์บ้าน
อืม
ตั้งแคมป์บ้านพี่นัทไม่แน่ใจนะ
ยากกันอยู่ เพราะว่าไอ้ทานเอา พลิกแล้วพลิกแล้ว
ว้าว
เดี๋ยวทักทายกันหน่อยนะคะแวะมาเปิด
โอ้สุดยอด
อืม
ว้าวสีสวยมาก โอ้ย
นี่บรรยากาศเย็นๆทุกคน
สวัสดีค่ะคุณนิสาปลาส้มค่ะปลาส้มมาเด้อมาเด้อ
ใครจะจองชิ้นนี้
กินหมูสมุนไพรกันเด้อคุณวรนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะครับนะฮะนี่
ปู่มหามุนีกำลังไปช่วยคน
อันนี้คือบรรยากาศ ที่นั่งใหม่นะครับที่นั่งกินข้าวใหม่มุมใหม่อีกแล้ว
จมน้ำที่กาฬสินธุ์ ผู้ใดจมน้ำ
ง่ายอีกแล้วนะครับ พี่น้อง
ใครจมน้ำ
สวัสดีทุกคนนะคะ
ตั้งแคมป์ที่บ้าน
ของแซ่บของนัว
อ๋อเบื่อทางใต้
เปิดมาชมโฆษณาให้กันค่ะขอบพระคุณค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับ แก๊งสามสลึงด้วยนะคะเข้ามาแล้วก็
อ๋อลีอาจ้า ลีอา
แจกบัตร
ลีอานะคะ
อืมนะ
รักคิดถึงหนูนาสวัสดีนะคะคุณนายนวัดค่ะ
ทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมคลิปนี้บ่าวเบียร์นะครับ
ได้ค่ะพี่ พี่หนูนานะคะสวัสดี
ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ค่ะหนูนา